สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devilgamer นะครับวันนี้ก็มาอยู่เกม Line Rangers อีกเช่นเคย ก็ผมต้องบอกไว้ก่อนนะ ตอนนี้ผมยังเป็นร้อนในยังไม่หายดีนะครับ ก็คือจะเจ็บคอนะก็อาจจะแบบพูดได้ไม่เต็มที่ก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวในตัวที่มีชื่อว่า Special Agent Brown ซึ่งตัวนี้นะครับต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเป็นตัวที่ยิงแนวหน้าที่ ดีมากๆนะครับ ก็คือแบบยิงศัตรูในแถวแนวหน้านะฮะ ดีมากๆนะในเวลานี้นะครับ โดยเฉพาะกับศัตรูที่แบบเลือดเยอะๆนะครับ เยอะมากๆนะ อย่างเช่นแบบเราสามารถเอาตัวนี้นะครับ มาฆ่ามงได้สบายๆนะครับ แต่มีข้อแม้นะครับ คือตัวนี้นะมันต้องติด skill ตอนมงวิ่งมาพอดีนะ แต่ถ้าไม่ติด skill นี่คือจบเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู stat ของตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีแจกฟรีนะ เป็นฟรี Ranger ด้วยนะครับ จะมีแจกฟรีใน stage แม่เหล็กนะครับไอ Siren of Magnet อะไรสักอย่างนะลืมไปนะชื่อมันยาวมากนะครับ stage พิเศษ ก็มาล่ากันได้นะครับ stat ของตัวนี้นะครับ เป็นสายความเร็วนะครับ ซึ่งก็มีตรงนี้เป็นตัวแรกนะครับ ที่เป็น Ranger 8ดาวที่มีสายความเร็วนะครับ ปกติจะเป็นสาย splash ส่วนใหญ่นะฮะ โอเค แล้วก็ attack นี้ก็รู้สึกว่าจะปรับเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ น่าจะประมาณ 10,000หรือ 20,000 ได้นะครับ ก็กลายเป็น 128,000 นะครับ แล้วก็ HP ที่เกือบเกือบ 700,000 นะฮะ ความเร็วในการโจมตีช้ามากนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนไหวเร็วมากนะครับ คือตรงกันข้ามกันเลยนะ แต่มันวิ่งไวนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่มันช้ามากก็ข้อดีก็เสียก็แตกต่างกันไปนะครับแต่มันคือมันเรียกออกมาได้ถี่นะครับ เพราะมันเป็นสายความเร็วนะครับ คือ cooldown มันน้อยพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะมี cooldown แค่ 4 วินาทีเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะครับ แล้วถ้าเป็นแบบระดับที่เป็น super master นะ โอ้โห cooldown 2 วินาทีนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบโหดมากๆนะฮะ2 วินาทีนี่คือแบบเป็น Ranger ที่ cooldown น้อยที่สุดของ Ranger ที่มีณปัจจุบันนี้นะครับ มาดูในส่วนของ skill กันนะครับ เป็น skill Fierce Attack นะฮะ ซึ่ง skill นี้นะครับ มันจะยิงแค่ตัวหนึ่งหรือว่ากลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่มันเดินมาแนวหน้าหน้าสุดนะครับ แค่นั้นนะฮะผมไม่แน่ใจนะว่าเขาแบบปรับให้โดนหลายตัวแล้วหรือยังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เรารีวิวกันนะครับ แต่ผมเล่นเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนกลางเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเขาแบบจะปรับให้มันโดนหลายตัวใน skill เดียวมีความรู้สึกนะครับ แต่คือมันจะไม่โดนไกลเหมือนแบบเว่อร์เหมือนตัวอื่นๆนะครับ ก็คือแบบจะโดนแค่ จุดหน้าหน้าจุดเดียวแล้วที่มันแบบเดินมาพร้อมกันมาแบบตรงจุดนั้นพอดีนะครับ อะไรประมาณนี้นะ คือแบบจังหวะ Ranger ที่มันมาซ้อนวิ่งซ้อนกันก็คือแบบวิ่งวิ่งมาเท่าๆกันนะครับ มันจะโดนแบบน่าจะโดนเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มเดียวนะโอเค ผมก็ยังไม่แน่ใจนะต้องลองพิสูจน์กันดูนะครับ แล้วก็นะครับในคลิปวิดีโอข้างหน้านะเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัว Silver เลยทอสบาวกันนะครับ ขอติดตามชมมาไปได้นะครับ ขอเอาแบบเพื่อนที่ยังแบบเวลยังไม่ค่อยสูงมากนะครับ มาพิสูจน์ skill ดูก่อนนะฮะ ใส่โล่นะครับ ดันศัตรูไปก่อนนะครับก็เรียกอ้าว ฝั่งนู้นก็ดันใช้ skill โล่นะ ก็แล้วก็ตัวโล่ของเราชนไปก่อนนะครับ แล้วลองเรียกมาดูนะครับ โอ้โหแล้วมันมายิง skill มาเลยไม่ติดนะครับ เนี่ยใช้ skill แล้วนะครับ ใช้ skill แล้วเหมือนค่ามันโดนแค่ตัวเดียวอีกนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะตายหมู่ไปนะครับ เพราะเมื่อกี้รู้สึกว่ามี ranger ฝั่งนู้นนะครับ คือมันแบบมันมาซ้อนกันหลายตัวนะครับ แล้วก็โดน skill ไปนะรู้สึกว่าจะหายเกลี้ยง หมดเลยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องขอชัดๆอีกสักรอบหนึ่งนะ แต่ตอนแรกผมเห็นมันตายแค่ตัวเดียวนะ skill เขาคือเป็นลักษณะนี้ครับ โดนศัตรูที่เฉพาะตัวหน้าสุดนะครับของฝั่งศัตรูที่เดินมานะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงด้วยนะครับ เพราะคูณ 10 ของ Attack ของตอนนี้นะครับ ซึ่งเบล120 เนี่ย Attack ตั้งเกือบ130,000นะครับ คูณไปก็ ต่อวินี้โดน damage ไป1.3 ล้านนะครับ ซึ่งไม่ธรรมดาแน่ๆนะครับ คือแบบโดนไปเนี่ยแป๊บเดียวนะก็คือตายถ้าศัตรูแบบเลือดไม่เยอะมากนะครับ อย่างมงเนี่ยโดนไปก็ถ้าแบบยังไม่เป็น super master นะครับก็คือแบบ เลือดมี 6 ล้านนะโดนไปประมาณ 4-5 วิอ่ะตายแน่ๆนะครับแต่ถ้า super master ก็ต้องมีตัวอื่นช่วยตีหน่อยนะฮะถึงจะตายนะครับ หรือไม่ถ้าตัวนี้นะครับของเราเนี่ย super master นะครับก็คือจะมี attack ประมาณ 250,000นะครับ โดนวิหนึ่งก็2.5 ล้านเนี่ยโอ้โหมง super master ของฝั่งนู้นก็ตายได้เหมือนกันนะครับไม่กี่วินะฮะประมาณ 3-4 วิก็ตายได้นะโอเคเดี๋ยวผมมาลอง skill กันอีกสักรอบหนึ่งนะฮะเมื่อกี้เหมือนยังเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ อันนี้ศัตรูมัน ร้อยศัตรูมันมาซ้อนกันก่อนนะครับ เราลองดูนะ นี่นะครับค่อนข้างที่จะชัวร์นะครับ ก็คือแบบ ตอนนี้นะครับเขาปรับใหม่นะครับ เหมือนคล้ายแบบถ้ามันมาศัตรูอ่ะมันมาซ้อนกันเลยนะครับ ก็คือมันจะโดนทั้งกลุ่มตรงนั้นเลยนะครับ เหมือน skill เขามันจะ splash นิดนึงนะครับ เหมือนเขาปรับใหม่นะครับ เพราะตอนก่อนเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันโดนแค่ตัวเดียวนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่า skill เนี่ยเมื่อกี้เห็นจะชัดเลยนะครับก็คือมัน splash นิดนึงนะครับ splash นิดเดียวจริงๆนะครับ เมื่อกี้ตัวแซนนะของฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ตัวเบลล่านะครับตายไปพร้อมกันนะครับ โดน skill ไปพร้อมกัน มาลองในเสียดที่ 240 นะฮะ มาลองทดสอบดูว่ามันรุนแรงขนาดไหนนะครับ ใช้ skill แล้วนะครับ ตอนนี้ยังโดนแค่ตัวเดียวอยู่นะ เพราะมันแบบ มันยังศัตรูมันยังไม่มาซ้อนกันนะครับ คือต้องบอกว่าเลือดพวกนี้นะครับ เลือดพวกบอสพวกนี้รู้สึกว่าน่าจะประมาณเป็น100 ล้านได้นะครับ แล้วก็โดน skill ไปนะโอ้โห เลือดหายเหมือนกันนะครับพวบเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้ศัตรูมาอยู่แนวหน้าแล้วนะครับ ชนกันนะดูนะ โอ้โห โดนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็ได้ Iron Bull ของเพื่อนมาช่วยนะครับ นี่นะครับผมถึงบอกนะครับเป็นตัวยิงแนวหน้าได้โหดมากๆครับตัวนี้นะ แล้วตอนนี้ก็เป็นสาย free ranger แล้วด้วยแบบน่าจะเอามาเล่นน่าใช้มากๆพูดง่ายๆนะSpecial Agent Brown ตัวเดียวนี้ก็สามารถเคลียร์ด่าน240ได้นะครับ เราก็ต้องมีตัวชนหน่อยนะครับเพราะถ้าไม่มีเนี่ยโอกาสแพ้มีค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ cooldown ในการเรียกใช้ก็เร็วมากๆเลยนะผมถึงบอกนะว่าตัวนี้นะ cooldown ในการเรียกใช้นี่เร็วเป็น เร็วที่สุดของ Ranger ที่มีทั้งหมดนะครับณเวลานี้นะครับคือ4วินาทีนะแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะปรับระยะการยิงของมันให้ยิงไกลขึ้นมาด้วยหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะตอนนี้มันไปอยู่กับหน้าเจมนิดเดียวนะครับแต่ก่อนมัน ยิงใกล้กว่านี้นะครับ ตอนนี้ผมคือเอา mark เจมนะครับเอามาเทียบแบบระยะการยิงนั่นเอง ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะหาเพื่อนนะครับที่มีมงนะครับ8ดาว เราลองดูก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าคนไหนมีนะ ผมจะเอาเลเวลที่ยังไม่ค่อยสูงมากนะครับ ถ้าเป็นเวล master 99ผมจะสู้ไม่ได้นะเพราะตัวเขาจะแบบ super master จะโหดมากนะครับ ผมจะเอาแค่แบบมงเวล120พอนะเดี๋ยวต้องหาก่อนนะครับ แต่มงจริงๆก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับแต่ซึ่งผมก็ยังหาไม่ได้นะ โอเคคนนี้มีนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับตัวคนนี้ก็ full team ก็โหดอยู่เหมือนกันนะครับมี8ดาว โหดๆเลยเนี่ยหลายตัวอยู่นะครับโดยเฉพาะไอ้ตัวนี้นะโห ค่อนข้างที่แบบป่วนได้ดีนะตัวหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับมาลองยิงมงดูนะครับ นี่มาแล้วนะครับโดนมา skill ไปนะครับเรียบร้อยแล้วมงตายเลยนะครับบอกแล้วนะครับเป็นตัวที่ยิงมงโหดมากๆนะครับตัวหนึ่งนะครับ แต่คือมันจะต้องติด skill ตอนที่มงมาด้วยนะครับถ้าไม่ติด skill เนี่ย ไร้ประโยชน์นะครับ <laughs> มงมันเข้ามาถึงอยู่ดีนะ เพราะมงเนี่ยมันจะวิ่งเร็วมากๆนะเป็นตัวที่วิ่งเร็วที่สุดนะครับของ Ranger นะครับแล้วถ้ามันใช้ skill ติดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบแจ่มแมวมากนะครับ เพราะมันจะฆ่ามงฝั่งตรงข้ามได้ ดีมากๆเลยนะครับ คือไอ้สองตัวนี้นะครับไอ้ Agent Brown กับมงนะมันออกมาพร้อมกันเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะครับมันพัดโอ้โหศัตรูมันมาเยอะนะแล้วมงก็เกิดอยู่นะ มันออกมาพร้อมกันเลยนะครับก็คือมันออกมาฆ่ากันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองไปเล่น Special Stage นะครับ ดูซิว่ามันจะมีประโยชน์ยังไงนะ เล่นทุก stage หมดแล้วนะครับก็มา Special Stage ดูนะครับกับ Scrap Iron Magnet นะครับ6เลยนะครับมาไล่นี่กันนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้เลยนะวันนี้นะผมเล่นมัน18รอบเลยนะ ที่ผมล่าตัวนี้ได้นะครับไอ้ Special Agent Brown เนี่ยล่าจากไอ้ stage นี้นะตอนนั้นมันฟลุกนะครับมันได้แบบคือวันเดียวกันเนี่ยล่าได้มา2ตัวนะครับก็เลยแบบดีใจมากนะครับก็เลยไม่ได้ใช้กบแดง7ดาวแม้แต่ตัวเดียวนะครับในการอัพไปตัวนี้นะ stage นี้นะครับไอ้ป้อมส้มนะครับจะยิงไม่โดนไอ้ตัวนี้นะเพราะมันอยู่นอกระยะการยิงของป้อมส้มนะครับ ก็คือแบบยิงได้สบายๆนะ อย่างนี้นะครับ มันเป็นตัวที่ยิงไกลนั่นเองนะครับป้อมส้มยิงไม่โดน อ่ะเดี๋ยวลองดูงี้นะครับ เอา มันไม่ติด skill อ่ะหรือว่าใครอาจจะโดนป้อมก่อนนะเลยไม่ติด skill เนี่ยโดน skill ไปแล้วนะครับเนี่ยโดนทีหนึ่งก็โหโดนเยอะนะครับไม่ได้โดนแค่ตัวเดียวนะ เหมือนเขาแก้ skill ใหม่นะครับตามที่ผมบอกไปนะฮะ ตอนนี้ก็ ลองไม่ใช้ item ดูนะครับ แต่มันจะผ่านใช้เวลานิดนึง นี่ครับตัวยิงแนวหน้าที่แบบศัตรูเข้ามาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองมามันยิงบอสนะครับโดน skill นะครับบอสโดน skill ไปแล้วนะครับ เลือดก็ลดพวบๆเลยนะครับตายแล้วนะครับ คือมันโหดตรงถ้าไม่มีตัวเลทลอสบาวนะมายิงไอตัวนี้ก่อนได้นะครับมันจะเรียกได้มาเป็นฝูงมากๆเลยนะครับสำหรับตัว Special Agent Brown นะก็จะแบบโหดมากๆนะแบบคือแบบศัตรูจะไม่สามารถเข้ามาใกล้ได้พูดง่ายๆนะครับ แล้วเราก็เอาแบบตัวโล่นะครับปล่อยไปเรื่อยๆนะดันศัตรูไปเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ Special Agent Brown นะครับเป็นตัว ยิงแนวหน้าที่ดีที่สุดนะครับในณเวลานี้นะครับซึ่งข้อดีของตัวนี้นะครับ คือเป็นตัวสายความเร็วนั่นเองนะครับ cooldown เร็วมากๆนะครับ บวกกับมันเคลื่อนไหวเร็วมากๆด้วยนะ แล้วก็ Attack มันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับแล้วข้อดีข้อหนึ่งนะครับก็คือแบบ skill มันนะมันถูกปรับใหม่นะก็คือแบบออก skill ครั้งนึงเนี่ยโดนหลายตัวแล้วนะครับแต่มันจะโดนแค่หลายตัวที่มันอยู่ตรงนั้นพร้อมๆกันนะครับก็คือแบบไม่ได้โดนแค่ตัวเดียวอีกต่อไปพูดง่ายๆนะครับแล้วก็ถ้าโดนหนึ่งเนี่ยศัตรูตายแน่ๆนะครับเพราะถ้ายิ่งถ้าเราไปเล่น PVP นะครับอย่างมงนะครับสามารถแบบฆ่าได้ไม่ยากนะครับถ้าเจอตัวนี้เข้าไปนะครับแต่มีข้อแม้นะครับ skill มันต้องติดนะ ถ้า skill มันไม่ติดนี่ก็คือแบบจบนะ <laughs> ตามที่บอกไป แล้วมาในส่วนข้อเสียของตัวนี้นะผมมองว่าน่าจะเป็นที่มันโจมตีช้ามากนะครับน่าจะเป็นปกติก็ยังดีนะครับแต่มันนี่มันช้ามากนะครับมันช้าไปนะครับแล้วข้อเสียข้อหนึ่งนะครับน่าจะเป็นข้อสุดท้ายนะครับก็คือนะครับ skill อ่ะมันออกติดไม่ถี่นะครับกว่าจะติดบางทีก็ไม่ติดนะคือโอกาสในการติด skill มันน้อยพูดง่ายนะครับออก skill ยากพูดง่ายนะครับ ประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับสำหรับคะแนนของตัวนี้นะครับผมให้ที่ 9.5 คะแนนนะครับโอเคครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะตัดสินใจได้นะครับตัวนี้นะครับตามที่ผมบอกไปนะตัวนี้ไม่แนะนำให้เอากบแดง7ดาวมาอัพนะค่อยๆเก็บไปดีกว่านะครับเพราะมันก็ยังไม่ถือว่าเป็นตัวที่โหดนะครับ แต่ก็ถ้ามีไว้ก็ดีนะครับถ้าไม่มีเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องรีบอะไรนะหาตัวอื่นที่ดีกว่านี้นะครับเพราะในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวที่ยิงได้แบบโหดนะครับทะลุทะลวงกว่านี้นะครับซึ่งก็คือตัวเรทลอสบาวนะครับเดี๋ยวก็คอยติดตามเอาไว้แล้วกันนะครับคลิปหน้านี่แหละโอเคครับถ้ายังไงคลิปนี้ก็ ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมนะครับ พบเจอกันใหม่ครับในวิดีโอครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับ หากท่านผู้ชมชอบคลิปวิดีโอของผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร ขอบคุณครับ บ๊ายบาย